สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ขอให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
มองไม่เห็นหน้าเลย ชื่ออะไรเอ่ย
สับแต่ ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่อน้องไม้นะคะติดตามเจแม่ออนมานานยัง
เพิ่งติดตามค่ะ
เพิ่งติดตามนะคะวันนี้รู้สึกไงมั่งที่โทรหา
ดีใจค่ะ
ดีใจน้องไม้ตอนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอคะ
ท้องอยู่ค่ะ ได้ประมาณหกเดือนกว่าแล้วค่ะ เกือบเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ทำงานหรือเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำตอนนี้หนูอยู่จังหวัดอะไรลูก
จริงๆเป็นคนเชียงรายค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่อะค่ะ
แล้วหนูไม่ได้ทำงานแล้วหนู มีเงินมีอะไรใช้ไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะค่ะ เพราะว่าถ้าไปฝากครรภ์ก็ใช้สิทธิ์รักษาสามสิบบาทค่ะ
แล้วหนูใช้วันละเท่าไหร่ตอนนี้
วันนี้คือ ก็รายได้ วันละร้อยอะค่ะ ซื้อกับข้าวซื้ออะไรอะค่ะ
จอนให้หนูสามพันลูกให้สามพันเลย ติดต่อค่ะในไลน์แอด จี โอ ดี สามนะคะลูกใช้วันละร้อยหนูจะได้ใช้ได้เดือนหนึ่งลูกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่มากไม่น้อยนะลูกนะแต่ว่าช่วยช่วยกันไปนะ โอเคติดติดต่อในไลน์แอดบอกชื่อที่อยู่นะคะ
ค่ะ
โอเคพี่กิ่ง
ค่ะ
อ่าน้องชื่ออะไรนะลูก
ชื่อกระบวนการค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
กมลการชื่อไมค์เนี่ยจดไปด้วย นะ โอเคนะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิดเลยปิดเลย ใช้มาละร้อย